ผมนึกว่ามันจะจบแล้วเรื่องส่งของสรุปมันยังไม่จบเพราะว่าล่าสุดเราไปถ่ายรายการกับพี่หมอปลาหมอปลาบอกว่ามันมันอยู่ในกลวแล้วอ่ะก็เครียดอยู่แล้วก็เชื่อเรื่องคนเล่นเกมเก่งแลเชื่อเรื่องผมเลิก <c oughs> ผมไม่เครียดผมไม่เชื่อแล้วตอนแรกอ่ะแล้วเขาก็ให้ผมนั่งยืดขาแล้วแกก็จับหัวแล้วมันก็ชาเท้าพี่เคยดูไหมหม,หมอปลาเคยดูแล้วมันชาเท้าจริงๆ,ๆอ่ะเพราะว่า หมอปลานะหมอปลาทุกศาลนะ่ะหมอปลาทุกศาลนะ่ะแล้วผมแบบเอาแล้วโดนแล้วแล้วก็สรุปจริงจริงด้วยเขาก็ให้ผมอ่ะกลับไปเอาของมาตอนนี้เอาของมาแล้วเอาไปไว้ที่จันเชียงแล้วก็เดี๋ยวทางทีมงานจะเข้าไปเอาไม่เกินวันที่1ิบสาเดี๋ยวจะรีบแก้ของกันครับของที่หมอปลานะของที่หมอปลารู้สึกว่ามันน่าก,กลัวที่สุดคือเหรียญโปรยทานพี่ฟังเคสน,นี้นนะ่ากลัวมากโอ้พูดในใจสั่นเลย เขาบอกว่าเขาเคยไปแก้เคสหนึ่งเหรียญปรยทานให้ให้มาสี่บาทตายสี่ศพคือเขาเหมือนกับเหรียญบาทอะซื้อชีวิตของคนที่รับเนีนยพูดแล้เราก็ตกใจอ่ะก็เลยแบบไม่ได้แกะดูครับผมทิ้งเลยไงเขาก็เลยให้รีบไปเก็บมาดีที่มันยังอยู่ยังอยู่เนี่ยเดี๋ยวต้องรีบกลับไปแก้ครับณขณตอนนี้ในตัวเราที่เราทราบผิดผะว่า ผมว่าเขาจะลองของด้วยแหละเพราะว่าเพราะว่าเขาไม่ได้ส่งหาเก่งโดยตรงเขาส่งไปหาอาจารย์เชียงที่เรือนพระเนาะดังนั้นเขารู้อู่แล้วครูบาอาจารย์เราเป็นใครอ่ะผมก็เลยว่าระบุชื่อระบุชื่อเราแล้วอาจารย์เชียงแต่ระบุชื่อเราใช่แล้วส่งส่งไปที่เรือนพระปานวิทย์แต่จากแฟนขับเก่งฝากส่งให้เก่งสําหรับเก่งอ่ะเก่งรู้สึกว่าเคสเนี้ยถ้าเป็นความรักก็ส่นความรักแต่ถ้าไม่ใช่ความรักส่วนลองของอ่ะคิดว่ามันน่าจะ เพราะเจาะชงถึงครูบาอาจารย์อะผมว่าเรื่องเนี้มันมันน่าจะเป็นเรื่องการลองของกัน,นตอน,น,นเขาบอกว่าผี<ม>เขาบอกว่าผีแล้วเขาก็บอกว่าทีมงานเขาถามหมอ,อปลาว่าแรงไหมเคสนี้เขาบอกว่าแรงก็บแปลว่าสิ่งที่เขาเห็นคือไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการทำเสน่ห์หรือว่าทําให้มาหลงรักแต่เป็นการทําให้เราเจ็บป่วยอะไรเขาบอกว่ายังไม่รู้เขาต้องเห็นของก่อนตอนนี้ของยังไม่ได้อยู่กับหมอ,อปลาครับต้กวกังวลพี่ คือตอนนี้มีหลายบอกมากทุทีนะในชีวิตเนี่ยคือดาราคนอื่นรู้เพื่อนดารายเยอะนี่รู้จักหมอดูเยอะมากหมอปลาอาจารย์เชียงหมอปลายทุกคนแบบรู้จักกันหมดอะแลวทุกคนให้คําปรึกษาแบบที่หลากหลายแตกต่างกันเลยเออแบบนี้มีอะพี่ริวพี่ริวบอกว่าไม่มีอะไรอาจารย์เชียงบอกว่าไม่มีอะไรหมอปลาติดแค่ตัวเหรียญโปรยทาน หมอปลายติดที่เสื้อสีขาวจุดสามจุดคือแต่ละคนมีความเชื่อที่แตกต่างกันไงใช่ไหมแต่ท้ายที่สุดสำหรับเก่งแก้ไปก่อนถูกไหมแก้ไปก่อนเพื่อความสบายใจเพราะส่วนตัวเรารู้สึกว่าเราเชื่อเรื่องครูบาอาจารย์ที่ปกป้องเราอ่ะครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตนะครับแต่ถ้าผมเป็นอะไรไปปวด่าลืมนะครับว่าเราครับผมครับ